สวัสดีครับพบกับผมโกโก้บีนะครับผมวันนี้ผมจะมาอะไรล่ะ ผมอยู่ใน map Blox Fruits บอก วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมผีนะครับ ผมจะใช้ไอ้กระดูกอะ หมื่นชิ้นครับ อะไรล่ะหมื่นชิ้นมาสุ่มว่าจะได้อะไรบ้าง ไม่ ดูเลยฮะนี่ ตัวนี้ เขาทำกันตั้งนานแล้วผมก็เพิ่งมาทำ นะ นี่ผมมีว่าเท่าไหร่เด นี่ 11,112 อันโอ้โหเกือบสวยนะ เดี๋ยวก็รู้ว่ามันได้อะไรบ้าง ไปดูเลยเนี่ยดูเลย เอาเป็นจริงเนี่ย ดูเลย ผมจะไม่ได้เคียวเลยนะจริง ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ดูดิเป็นสุ่มจะได้อะไรอ่ะ EP คูณ2 2อันแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้ผลไอ้นี่อะไรวะ ผลของบูครับผลของบู ไป ฟรีละ <laughs> ฟรีละ สุ่มต่อสุ่มต่อ อ้าวผมจะได้ไหม ลูกไฟได้ออกยากมาก ดูดิ <laughs> ดูดิเกินไป เนี่ยเกินไปอ่ะโอ้โหคลิปจบเร็วแน่เลยแม่ง ไปตรงตีบอสกันแล้ว ฟูดออกแกผลทราย แม่งเบื่อเลย ชีวิตนี้ ดูดิเงินออกรัวๆเงินม่วงด้วยมั้งเนี่ย เงินม่วงกับเงินเนี่ยออกแล้วก็อะไรอะไรนี่ เงินม่วงออก แล้วก็คูณ2ดีจริง โอ้โหสไปร์หัวหนามเชยอะไรเนี่ย สุ่มได้อะไรเนี่ย เฮ้ย ผลพระ <laughs> ได้ผลพระ โชคดีนะได้ผลพระผมมีอยู่แล้วไง ได้ไปเกินไปเปล่า ดูดิ EP คูณ2อีกแล้วอ่ะ เฮ้ย <laughs> บาเลีย บาเลีย แม่งเดี๋ยว10,000แล้วครับพันแรกยังไม่ได้เลยเลยเห็นไหม ดูดิมันได้ยากมาก เอ๊บได้แล้วเงินอ้อหอ เอ๊บ อ้อหอผลสปริง <laughs> ได้เลยไหมเนี่ยโคตรเกลือ EP คูณ2เอ้ยเกินไป <laughs> แม่งเกม โอ้โหเงินออกรัวๆ โอ้โหออก3ครั้ง4ครั้งติดแล้วนะเนี่ย โอ้โหเงินม่วงออก เอ๊บ โอ้โหผลไอ้นี่ผลควันสโมก <gasps> อะไรครับเนี่ย EP คูณ2ไปชั่วโมงแล้วเฮ้ยใจะเย็น <laughs> แม่ง เกมไม่ใช่แล้ว โอ้โหเงินออกรัวๆเลย มีอีกไหม เออ
ยาวไปยาวไป ยาวเลยคูณสองคูณสองชั่วโมงแล้ว ไม่แล้วโอ้โห เฮ้ยเกินไป2,000แล้วไม่ได้เลยโอ้โหมีอะไรดีบ้างชีวิตนี้โอ้โหเกิน
โอเกิน เอ๊บ อะไรนี่ <gasps> ไอผลอะไรวะเนี่ย
โอ้โหคูณสองจะ2 ชั่วโมงแล้วเฮ้ย พอทีเกม เฮ้ยเกินไปว่ะ มีเยอะเกินไปแล้ว โอ้โห2 ชั่วโมงอ่ะ2 ชั่วโมงนะเออยัง ยัง ไม่2 ชั่วโมงเออครบแล้ว2 ชั่วโมงชิบหาย มันไม่ก็มาเฮ้ยไอไฟนั่นไม่ออกเลยเหรอ
จริงไหมเนี่ยมันลืมใส่ปะเนี่ยมันลืมใส่ให้ผมปะวะ เอ๊บเฮ้ยได้แล้วโอ้แม่งมันจะออก เชื่อ ไปผมจะไปตีนะครับทุกคน จะไปตีผมจะไปตี
โอ้โหแม่งใจเย็นใจเย็น แล้ว จะตายไหมครับ นี่ไง โอ้โหจะตาย อ๋ออยู่ไหนวะเนี่ย ผมเล่น4,000แล้วคนดู3,000เร็วจะตายจะตายให้ได้
เออ นี่ไง ตายแล้ว มัน drop ยากไหมนะจริง drop ยากมาก ผมตีไปประมาณ10ตัวได้แล้วมั้ง เอ๊บโหผมสาโคตรเยอะ สูงกระจอเลย กูไปทำอะไรไว้นี่ เอ้ย ได้แล้ว โอ้โห มาดิ อันที่2ครับ อันที่2ออกมาแล้ว ทุกคน มันจะไปเสกอีกรอบหนึ่ง ไป อัพ อัพ อัพ
ตายตายตายโอ้โห เออตายจริงนะ เฮ้ยเล่นน้อยจริง ถอยไหม ไปขาเอาเด็ด แล้วถอยก็ ถอยเออถอยทัน เออเอาไป เอาอยู่ไหน ตายยังตายยัง โอ้ตายแทนแล้วกันเนี่ย เออตายไปโจร
ปาไปโดนอะไรวะ เออ นี่ฮะ ตัวที่2 ไม่ได้นะครับ ทุกบ้านนะครับ เป็นแน่ แบก แบก ออก2ตัวละ ออก2ตัวละ เอ๊บ
ถ้าไม่ทันนี่ก็จะค่อยอ่านต่อให้หลัง เอ้ยผลอะไรเนี่ยโอ้โห เกลือผล อันนี้3ต้องออกนะครับจริงเพราะมันเหลือ6ครั้งจริง อันนี้3ต้องออกไป3วันนี้ต้องได้เคียวอ่ะจริงไม่ได้ไม่ใช่ละ ตีมาหลายตัวแล้วนะไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละหมายถึงไอเนี้ยไม่ใช่ละไม่ออกให้เลยเนี่ย โอ้โห4 ชั่วโมงเอามาทำอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้ฟาร์มแล้วนี่ เอ้ย ได้แล้ว อันที่3แล้วทุกคน ไป ผมจะเชิญต่อเลยแล้วกัน อัพ ไป อัพ
โอ้ไม่โดน เออ โดนที่ไหนเข้าตัวเองละ โอ้ ต่อ ไป ออก ไม่โดน
โทษทีว่ะ เอ้ย ได้แล้วครับคนดูใช่ไหม ผมได้อะไรอ่ะ ได้เคียวป่ะ อ๋อ นี่ไงได้แล้วครับ <laughs> ได้แล้ว โอ้เนาะ <laughs> God ไม่เห็นมีอะไรอยู่ข้างหลังเลย อ๋อ นี่ไงเพิ่งโหลด โอ้ เกินไปว่ะ ผมได้เคียวแล้วครับคนดู <laughs> ได้คนดู แคปรูปไปดีไหมนี่ <laughs> ซูมต่อนะครับ ผมก็จะซูมต่อไปเรื่อยๆ <laughs> เพราะมันจะไม่หมดอ่ะ จริงไหมเนี่ย เหลือตั้งเยอะอะ เหลือตั้ง 6,000 อ่ะ
เนี่ยได้ผลแสงอะ เยอะมากเลยครับดูเยอะแบบล้นอะ นี่ยังได้แล้วเนี่ย ตีบอสได้ไหมขอตีบอสดิอยากตีบอสร้านเวกัสอะ กี่โมงแล้วครับคนดู ครึ่ง ได้อยู่ได้อยู่ ผมจะรีบกดให้เร็วที่สุด ที่ร้านเวกัสอะ ดูดิเกลือ 6,000แล้วอะเกลือจัดเลย 5,000แล้วด้วย เกลือจัดเลย ผลได้ ก็พาได้ครบเซตแน่เลย
เอ้ย นี่ผมได้ไปแล้ว มาดู ได้ที่ตีมา ไปต่อเลย อย่ารีรอ ตาย ต้องตาย จังหวะนี้ต้องตายละ เออ ตายนะฮะ โอ้โห โอ้โห เต็มหน้าจอเลย ทางไหนเนี่ย 50 ไปครับคนดู ไปต่อ คลิปนี้แม่งยาวมาก จริง
อ่ะกดรัวๆแบบย้ำๆแบบเน้นๆแล้วจากนั้นก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บซอมบี้ ถ้าไม่ผมตีไปกี่ตัว3-4ตัวป่ะ3ตัว4ตัวหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ ผลอะไรโอ้สบาย เยอะมากเลยแม่ง ผลเยอะจัดครับคุณดูเฮ้ยผลพระเจอผลพระอีกแล้ว พระออก2อันเลยอะ อะไรมันจะดวงดีขนาดนี้ นี่โอ้โห4ชั่วโมงครึ่งนะครับจังหวะนี้ไป4ชั่วโมง40ไปอีกไหม4ชั่วโมง50 5ชั่วโมงเลยไป
เอ้ย ผมได้ที่เสกมาอีกแล้ว <laughs> เป็นนึงเดี๋ยวผมไปตี ขอนี่ก่อน เยอะจัดเลยอะ ผมว่าผมต้องไปตีก่อนหรือเปล่ามันถึงจะออกอีกอันหนึ่งใช่ไหม ตายซะ นี่ครับน่าจะเป็นตัวที่4แล้วมั้งที่ผมฆ่าใช่ไหมใช่ไหมทุกคนผมได้ skill แรกมาแล้วนะครับ อยากรู้ skill แรกคืออะไร มันคือที่หมุนปะ นี่จริงละไปเลย ซึมตาซึมตา เฮ้ยผมได้ที่อัญเชิญบอสอ๋อ5รอบแล้วนะ ไปผมจะสุ่มให้มันครบให้เหลือ 2,500 แล้วผมก็จะไปตีบอสต่อเลยเลยแกน ดูดี อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ย นะขอ EXP คูณอีก เนี่ยมันจะได้เป็นนี่เลยสวย7ชั่วโมง ไป <laughs> อย่างเยอะเลย ตาย โคตรเยอะอ่ะ เฮ้ย ได้ที่อัญเชิญบอสมา ทิ้งก่อน เยอะจัด เยอะจัดเลย ที่อัญเชิญบอสนี่ไงก่อนปิดคลิปด้วย ได้ผลอีกไหมเขาได้ผลอีกไหม จะหมดแล้วเราคนดูผมจะสู้ให้หมดไปเลยละกัน ฟุส ขอผลพิศาจครับขอผลพิศาจ ขอผลพิศาจหน่อยครับขอผลพิศาจหน่อย โอเคหมดแล้วใช่ไหม โอเค หมดแล้วนะฮะจังหวะนี้ ผมก็จะตีบอสตัวสุดท้ายของคลิปนี้ ผมแคปรูปก่อนได้ไหม นี่จัดเลย แป๊บนึงไอ้นี่มันเงา ไอ้นี่ตามมา ไปได้ไหม ได้ถ่ายกันบ้างเดี๋ยวค่อยไปถ่ายทีหลังโอ้โหโดนต่อยโอ้ มา สุดท้ายไป อ๊บ ไม่ได้เก่งไม่ได้ตึงครับตัวนี้ ได้ปะได้ปะ ตัวท้าย easy easy เฮ้ย ตัวยังช้าโอ้โห เร็วเกินไปว่ะ ไว้ได้แหละไป ตายครับโอ้มา ผมคิวตรงนี้เลยกันนี่ฮะนี่ก็ทั้งหมดแล้วนะครับ <laughs> นี่คือหมดแล้วหมื่นอันแล้วผมก็ได้นี่มาด้วยว้าวผลปีศาจเยอะแยะเลยจริงตรงนั้นอ่ะ นี่ก็ขอลาตัวไปก่อนครับไม่มีคลิปลงแล้ว ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ